ตอนนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลเพราะเราได้มาทำสิ่งที่เป็นมงคลอย่างหนึ่งนั่นคือการบำเพ็ญทาน ที่เรียกว่าสังฆทานเราพวกเราก็เชื่อนะว่าการถวายสังฆทานเนี่ย มันนำมาซึ่งบุญเราจึงเรียกการถวายสังฆทานว่าเนี่ยเป็นบุญกิริยาอย่างหนึ่ง นี้บุญเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ชาวพุทธเราเนี่ยมีความเชื่อในอานิสงส์ อานิสงส์ของบุญเนี่ย ประการนึงคือ ทำให้เกิดหรือความเจริญ แห่งอายุวรรณะ สุขภละ ซึ่งเราเรียกว่าพรสิบประการ ต่อไป ก็อาจจะอำนวยมาให้ให้เกิดซึ่งปฏิภาณธนสารสมบัติ อันนี้เราเรียกว่าเป็น เป็นพรที่ ผู้คนปรารถนา ชาวพุทธไทยเนี่ยเวลาทำบุญเนี่ยก็ ปรารถนาที่จะได้รับพร พรในที่นี้มันไม่ใช่เพียงแค่คำพูดนะที่เปล่งมาจากวาจาของพระ แต่ยังหมายถึง อายุวรรณะสุขภละที่เกิดขึ้นจริง และเดี๋ยวนี้เนี่ยก็รวมไปถึง ความมั่งมีหรือว่ายศทรัพย์ แต่จริงแล้วเนี่ยนอกจาก พร ที่ว่าแล้วเนี่ย การ บำเพ็ญบุญหรือถวายสังฆทานเนี่ย ถ้าเราวางใจเป็นเนี่ยมันยัง นำมาซึ่งการ ลดละการปล่อยวาง ที่จริงแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งของทานเนี่ยก็คือลดความตระหนี่อันนี้เป็น พุทธภาษิต การลดความตระหนี่ก็คือลดนะ ความยึดมั่นถือมั่น ในเราของเรา ธรรมดาเนี่ยทรัพย์สินเงินทองเนี่ย เราก็ยึดเป็นของเราของเรา แล้วเมื่อยึดเป็นของเราเนี่ยนะ มันก็สามารถจะนำมาซึ่งทุกข์ได้ ถ้าว่า สิ่งที่เป็นของเราเนี่ยมันเกิดแปรปรวนไป แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จัก ปล่อยวางความยึดมั่นหรือคลายความยึดมั่นว่าเป็นของเราเนี่ย เราก็จะมี ใจที่โปร่งเบาสบายมากขึ้น คือว่าเป็นอิสระ จาก ทรัพย์สินเงินทอง แทนที่มันจะกลายเป็นนายของเราเราก็กลายเป็นนายของมัน ถ้าเรา ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเนี่ย เช่นยึดมั่นว่าเป็นของเรา เราจะกลายเป็นของมันทันที ถ้าเรายึดมั่นในเงิน ในรถในบ้าน ว่าเป็นของเรา เงินของเรา รถของเราบ้านของเรา โดยทันทีเลยนะเราเป็นของมันเลย พอมีอะไรเกิดขึ้นกระทบกระเทือนถึงสิ่งนั้น เราเป็นทุกข์เลย ถ้าหากว่ารถบุบสลาย นะหรือว่าบ้านเนี่ย เกิดมีความเสื่อมโทรมนี่เราทุกข์เลย ยิ่งถ้าเกิดมีคนมายึดบ้านยึดรถนี่ กินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคนถึงกับเศร้าเสียใจถึงกับฆ่าตัวตายเช่นเดียวกับเงินนะ ถ้าเกิดว่าเงินสูญเงินหาย หรือว่าถูกโกงไป บางคนนี่ถึงกับฆ่าตัวตาย หรือ อาจจะ พยายามปกป้องรักษาเงิน รักษาทรัพย์เวลาถูกจี้ถูกปล้น ไม่ยอมให้ ก็ต่อสู้ขัดขืน สุดท้ายก็ถูกเขาทำร้ายถึงชีวิต อันนี้เรียกว่ารักเงินมากกว่ารักชีวิต หวงแหนเงินมากกว่าหวงแหนชีวิตก็เพราะอะไรก็เพราะว่า ไปยึดมั่นสำคัญหมายว่ามันเป็นของเรา และโดยไม่รู้ตัวเราก็เป็นของมันทันทีคือยอมตายเพื่อมันได้ บางคนก็ทำงานหนักไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อน จนกระทั่งร่างกายย่ำแย่เพื่ออะไร เพื่อเงินเพื่อทรัพย์ เพื่อชื่อเสียงเพื่อเกียรติยศ อันนี้ก็เพราะแรงผลักดันว่ามันเป็นของเรามันเป็นของเรา ต้องหามาให้เยอะๆ สุดท้ายเราเป็นของมัน เราตายเพื่อมันได้ บางทีก็ทะเลาะกับ พี่น้อง ก็เพราะมันนี่แหละ บางทีก็ ถึงกับทำร้ายพ่อแม่ ก็เพื่อที่จะได้ครอบครองมรดก ของพ่อแม่นี่ก็คือ เรากลายเป็นของมันไปแล้วยอมทำชั่วเพื่อมันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคลายความยึดมั่น ในทรัพย์ ว่าเป็นของเรา นะเราก็จะเป็นอิสระ จากมันมากขึ้น และแทนที่มันจะเป็นนายเราเราก็เป็นนายของมัน แทนที่มันจะใช้เราเราก็ใช้มัน ได้อย่างเกิดประโยชน์ และการที่เราจะลดความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์เนี่ยวิธีนั้นคือการ บริจาคการสละการให้ทาน อันนี้คือ คือสิ่งประเสริฐที่ยิ่งกว่าพรสี่ประการหรือพรหกประการ ซึ่ง จะเกิดขึ้นหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ แต่ที่มันเกิดขึ้นแน่ๆถ้าเราวางใจถูกคือว่า เรามี จิตใจที่โปร่งเบามากขึ้น เมื่อเราคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น สภาวะเช่นนี้หรือว่าคุณสมบัติดังกล่าวเนี่ย เราเรียกอย่างหนึ่งว่าธรรมะ ผู้ประพฤติธรรมหรือคนมีธรรมะเนี่ยก็คือคนที่ มี คุณธรรม เช่น ไม่หวงแหน รู้จักปล่อยวาง แล้วเราก็ควรจะมี ธรรมะแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆแทนที่จะทำบุญเพื่อพรสิบประการหรือเพื่อความมั่งมีสีสุขเรา ทำบุญเพื่อธรรมะ เพื่อให้เกิดคุณธรรมเจริญงอกงามในใจ คุณธรรมในที่นี้ไม่ได้หมายถึง ความเสียสละความซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตเท่านั้นนะ การที่จิตใจ คลายความยึดมั่นถือมั่นมีความโปร่งเบาอันนี้เราก็เรียกว่าธรรมะเหมือนกัน และต่อไปเนี่ยถ้าหากว่าเรา มีความเข้าใจ ในความจริงของชีวิตในความจริงของสรรพสิ่งว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นเราเป็นของเราได้ อันนี้มันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยเห็นความสำคัญของการปล่อยการวางเพราะเรารู้ว่า ไม่ว่าจะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด มันก็ไม่สามารถจะเป็นไปดังใจเราได้ มันย่อมมีวันเสื่อมสลายหายไปไม่ใช่แค่ ทรัพย์สินเงินทองเท่านั้นแต่รวมถึงคนที่เรารัก รวมถึง ชีวิตของเราด้วย อันนี้เขาเรียกว่า อนิจจังนะความไม่เที่ยง ถ้าเราเข้าใจความจริงของชีวิตเข้าใจกฎธรรมชาติ ไม่เฉพาะอนิจจังแต่รวมไปถึงทุกขังอนัตตา หมายความว่าอะไรๆก็เป็นทุกข์ แม้สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นความสุข นะมันก็เจือไปด้วยทุกข์ โดยเฉพาะสุขที่เกิดจากการเสพการมีการได้ มันอาจจะให้ความพอใจกับเรา ความยินดีกับเราเมื่อเรามีมันเมื่อเราได้มันแต่มันก็สร้างภาระให้กับเราในการปกปักรักษา ต้องเหนื่อย ในการรักษาสิ่งนั้นให้คงอยู่สภาพเดิม และยิ่งจะต้องทุกข์มากขึ้นเมื่อสิ่งนั้นแปรปรวนไป ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่เราคิดเป็นสุขเนี่ยมันเจือไปด้วยทุกข์เสมอ ยกตัวอย่างเช่น ไม่ว่าเราจะนั่งในท่าที่สบาย อาจจะเป็นอาจจะนั่ง ไขว่ห้าง นั่งพิงเสา นั่งพิงเก้าอี้ นั่งพิงพนักเก้าอี้แต่ลองสังเกตดูพอนั่งไปนานๆเนี่ยมันจะเมื่อย เรื่องเปลี่ยนอิริยาบถ นั่งนานๆความสบาย กลายเป็นความเมื่อย เปลี่ยนจากนั่งเป็นนอนสบาย แต่พอนอนไปนานๆมันก็เมื่อยต้องพลิกตัว คืนนึงเนี่ยเราพลิกตัวเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งเพราะอะไร เพราะมันเมื่อย ความสบายเนี่ย มันแฝงไปด้วยความทุกข์ คือความเมื่อย เพียงแต่ว่าทีแรกเนี่ยมันยังไม่แสดงตัว แต่พอเรานั่งไปนานๆ ความทุกข์ความเมื่อยก็แสดงตัวออกมา ทำให้ต้องขยับ อันนี้เรียกว่า ในสุขมีทุกข์ หรือว่าสุขก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่ง อาหารที่อร่อย หูฉลามไก่ย่าง ส้มตำ แฮมเบอร์เกอร์เนี่ย กินใหม่ๆก็อร่อย แต่ถ้ากินทุกวันทุกวันกินทุกมื้อทุกมื้อเนี่ย จากอร่อยนะก็เป็นเบื่อแต่กินต่อไปทุกวันทุกวัน จากเบื่อก็กลายเป็นเอียนถ้าถ้ายังกินต่อไป จากเอียนก็อาจจะกลายเป็นอาเจียนก็ได้ ในความอร่อยมีความไม่อร่อยแฝงอยู่ อันนี้เราไม่สังเกตแต่ถ้าเรากินไปเรื่อยๆเนี่ยความอร่อยก็จะเจือจางความไม่อร่อยก็จะโผล่มาชัดเจนขึ้น อันนี้เรียกว่า ในความอร่อยมีความไม่อร่อย หรือผู้อย่างก็คือในสุขมีทุกข์ หรือจะพูดอย่างก็ได้ว่า มันเป็นทุกข์ล้วนๆเพียงแต่ว่า มันจะไม่แสดงตัวออกมาให้เราเห็นเช่นเดียวกันนะในชีวิตเนี่ยก็มีความตายพระเจ้าตรัสว่าเนี่ยความตายอยู่ในชีวิตความเจ็บป่วยอยู่ในความไม่มีโรค และความแก่อยู่ในความเป็นหนุ่มเป็นสาว มีหนังสือเล่มหนึ่งนะก็ตั้งชื่อไว้ดีนะ ชื่อตายอยู่ทุกลมหายใจ เพิ่งออกมานะ อันนี้เป็นหนังสือของพระทิเบต มันจริงเลยนะเราตายทุกลมหายใจ เพราะในขณะที่เราหายใจอยู่นี้ก็มีความตายเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา เรา ไม่อาจจะไม่รู้ว่าเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยมีเซลล์ในร่างกายเราตายเนี่ย ห้าหมื่นหรือแสนล้านเซลล์ ที่ตายเพื่ออะไรนะเพื่อให้เรามีสุขภาพดีแต่ต่อไปก็จะตายมากขึ้นมากขึ้นเกิดผลคือความแก่ และสุดท้ายก็คือความตาย งั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าเนี่ยเออมันไม่ใช่ความจริงเนี่ยของสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไม่เที่ยงนะแต่มันเจือไปด้วยทุกข์ และสุดท้ายเราก็จะตระหนักว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นเราเป็นของเราเลย แม้กระทั่งร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา ถ้าเราเป็นของเราเราก็สั่งได้ ว่าอย่าแก่ อย่าปวดอย่าเมื่อย ใจเราก็สั่งไม่ได้ เวลาจะนอนเราสั่งว่าอย่าคิด ฉันจะนอนแล้วแต่มันก็ยังคิดอยู่ เวลาเรานั่งสมาธิ เราบอกให้มันสงบมันก็ไม่ยอมสงบมันฟุ้ง เราไม่รู้แม้กระทั่งว่าอีกครึ่งนาทีข้างหน้าเราจะคิดอะไรเลย เราสั่งได้ไหมว่าอย่าคิดอย่าคิดเนี่ย แล้วเราตั้งใจว่าอีกสามสิบวินาทีเราจะไม่คิดอะไร แต่ปุ๊บเดียวมันไปแล้วไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนี่แสดงว่าใจไม่ใช่ของเรา งั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะโอ้มันจะช่วยทำให้เราเนี่ย สามารถอยู่กับโลกที่มันผันผวนแปรปรวนได้ มีความไม่เที่ยงเกิดขึ้น เช่นความเสื่อมของสังขารผิวที่เต่งตึงมันก็เริ่มหย่อน ผมที่ดำขลับก็เริ่มมีผมหงอกกำลังวังชาที่เคยเปี่ยมล้นนะมันก็ เริ่มจะ เลือนหายไปขยับเขยื้อนก็ลำบาก รวมทั้งคนรักของเรานะที่ก็จะแปรเปลี่ยนไปทั้งกายและใจถ้าเรา เจอสภาพเช่นนี้เนี่ยเราจะทุกข์น้อยลงถ้าเราเข้าใจความจริงของชีวิตที่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้เนี่ย ก็คือธรรมะ ซึ่งถ้าหากว่าเรามีอยู่ในใจ มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยอยู่กับโลกนี้ได้ ด้วยใจที่เป็นปกติและมีความสุข เป็นสุขที่เหนือสุขเป็นสุขที่เหนือทุกข์ อันนี้ จะว่าไปแล้วดีกว่าพร อายุวันนะสุขภละอายุวันนะสุขภละ แม้จะเจริญ แต่ถ้าหากว่าขาดธรรมะ มันก็ทุกข์นะอายุยืนแต่ว่าหงอยเหงา ทำใจไม่ได้ขณะที่เราอายุยืนแต่คนหนึ่งเขาล้มหายตายจากไปคนที่เป็นปู่เป็นย่า ถือว่ามีโชคดีนะอาจจะรอดได้รับพร เพราะทำบุญมาเยอะแต่ถ้าเกิดเห็นลูกหลานล้มหายตายจากไปก็จะมีความสุขมาก ถ้าเกิดไม่มีใครอยู่รอบตัวเลย เขาจะยังอยากจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอาจจะรู้สึกเหงา ว้าเหว่เคว้งคว้าง มีเงินมากมายหลายร้อยล้านเพราะว่าทำบุญมาเยอะได้โชคได้ลาภถูกลอตเตอรี่ แต่ถ้าไม่มีธรรมะนะ ไอ้เงิน เท่าไหร่ที่มีก็หมด เพราะว่าหลงยึดติดในทรัพย์ เพลินกับทรัพย์เป็นทาสของทรัพย์ใช้ทรัพย์เพื่อหาความสุขสนุกสนานกินดื่มเที่ยวเล่นช็อป สุดท้ายก็หมดนะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สี่สิบสองล้าน โอ้สามารถอยู่ได้มีความสุขไปทั้งชีวิตนะ แต่สองปีผ่านไป ไม่มีเงินเหลือเลย ไม่มีเงินแม้กระทั่งจ่ายค่าโรงเรียนให้กับลูก ต้องเอาลูกออกจากโรงเรียน อีกคนนึงได้เงินมาสี่สิบล้านเพราะว่าแม่เนี่ยขายที่ได้ ผ่านไปไม่กี่ปี กลายเป็นคนติดยา แล้วก็ชอบลักขโมย ถูกจับเพราะลักขโมยแล้วขโมยเนี่ยก็ของได้ของน้อย เงินมันหายไปไหนหมดนะอันนี้ก็เรียกว่าเขาได้ได้พรนะคือได้ความได้โลภได้โชคได้ลาภอันนี้อาจจะถือว่าเป็นเพราะบุญแต่ถ้าไม่มีธรรมะนะ อย่างน้อยเนี่ยความประหยัดความขยันรู้จักอดออมพรมากเท่าไหร่ก็สูญหายหมด เพราะขาดธรรม และถ้าเข้าใจธรรมะอย่างลึกซึ้งนะว่าเออของพวกนี้นี่มันไม่ใช่ของเรามันอยู่กับเราเพียงชั่วคราว ถ้าเราไม่ระวังก็จะสูญหายไป เขาจะรักษาก็สามารถจะรักษาเงิน หลายสิบล้านนั้นเอาไว้ได้หรือเอามาใช้ ให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมหรือรู้จัก ทำให้เงินก้อนนี้มันงอกเงยขึ้นมา จากสี่สิบล้านเป็นร้อยล้านก็ได้ และใช้เงินนั้นเนี่ยเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น อย่างเศรษฐีอเมริกันคนหนึ่งเนี่ยมีเงินหาเงินได้ตั้งสามแสนล้านบาท ตลอดสามสิบปีในชีวิตของเขา แต่ว่า เขาเนี่ย บริจาคเงิน ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ เพื่อประโยชน์สาธารณะ แล้วก็มีชีวิตแบบเรียบง่ายมาก นาฬิกาก็ใช้เรือนละห้าร้อยบาทไม่มีรถส่วนตัวใช้บริการสาธารณะ เสื้อผ้าก็ ก็ไม่ได้เป็นของหรูของแพงใช้มาหลายปี ชื่อชัคฟินนี่ เพิ่งตายไปเมื่อ สามสี่ เดือนก่อน คนนี้แล้วเขาเป็นคนที่ มีทั้งบุญและก็ธรรมะนะเพราะบุญเนี่ยทำให้เขาร่ำรวย แต่ว่าเขามีธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงินจำนวนมากเนี่ย ไม่สามารถจะทำให้เขาเสียผู้เสียคนได้ และมีหนำซ้ำก็ยังสามารถจะใช้เงินเพื่อเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมนี่เรารู้จักใช้เงิน แทนที่จะทำให้แทนที่จะปล่อยให้เงินใช้เขาเขาใช้เงินให้เกิดประโยชน์และเงินนั้นก็ไม่ทำให้เขาเนี่ย เสียผู้เสียคนเขายังมีความสุขได้แต่ไม่ได้สุขเพราะเงินแต่สุขเพราะ การทำงานสุขเพราะความสันโดษ พอมีสันโดษแล้วก็มีความสุขได้ง่าย มีน้อยใช้น้อยเสพน้อยก็มีความสุข ทั้งที่ทั้งที่มีเยอะ นะแต่ว่าเงินก็ทำให้เขา เป็นทุกข์ได้ยาก อันนี้เรียกว่ามีทั้งบุญได้ทั้งพร แล้วก็มีธรรมด้วยถึงแม้เขาจะไม่ใช่ชาวพุทธนะ เพราะฉะนั้น เวลาเรา ทำบุญนะ ก็อย่าหวังแต่พร นะให้นึกถึงธรรมด้วย เพราะถ้าจะมีพร มากมายเพียงใดแต่ถ้าขาดธรรมแล้วก็เกิดโทษได้ง่าย มีพรสิบประการแต่ก็ยังมีความทุกข์กลัดกลุ้มใจถึงฆ่าตัวตายก็มีไม่น้อย เพราะขาดธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย ในโอกาสที่เรามาทำบุญในวันนี้เนี่ยก็ ให้เรานึกว่าเนี่ย บุญเนี่ยมันจะแปลเป็นธรรมะได้อย่างไร อย่านึกแต่ว่าบุญจะทำให้เกิดพรสี่ประการหรือความร่ำรวยแต่ว่า ฉลาดในการเปลี่ยนบุญให้เป็นธรรม ก็คือว่ายิ่งทำบุญจิตใจยิ่ง โปร่งเบาพอลดพอละ อาศัยการบริจาคเนี่ยเป็นเครื่องฝึกใจให้ปล่อยให้วาง และสิ่งที่ปล่อยวางได้ง่ายนะ สิ่งที่ช่วยในการฝึกให้ปล่อยวางได้ง่ายก็คือว่าเวลาถวายใคร เช่นถวายให้พระเนี่ย จะเป็นอาหารก็ดีจะเป็นจีวรก็ดีจะเป็นของดีก็ตาม ให้แบบ ปล่อยวางจริงๆไม่ใช่ว่าให้ไปแล้วก็คอยดูว่าหลวงพ่อจะฉันอาหารของเราไหม ถวายจีวรแล้วจะดูว่าหลวงพ่อหลวงตาจะห่มจีวรของเราไหม ถ้าหลวงพ่อไม่ฉันอาหารของเราหลวงตาไม่ห่มจีวรของเรา เสียใจน้อยใจ อันนี้แสดงว่ายังให้แบบไม่สะเด็ดน้ำยังมีของเราอยู่นะให้ถวายให้ท่านแล้วยังยังเชื่อเป็นของเราอยู่อาหารของเรา จีวรของเรา จึงเป็นทุกข์เนี่ย เมื่อพบว่าท่านไม่ฉันอาหารของเราหรือฉันน้อยหรือไม่ห่มจีวรของเรา บางคนยึดมั่นถือมั่นขนาด เพื่อห่มจีวรแล้วจะถ่ายรูปด้วยนะ ขอถ่ายรูปนะหลวงพ่อห่มจีวรให้หนูหน่อยแล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูป เหมือนกับที่มีโยมคนหนึ่งเนี่ยถวายผ้าห่ม อย่างดีเลยนะให้หลวงปู่ดุล นะอตุโลที่สุรินทร์ถวายตอนเดือนธันวา พอถึงเมษาแกมาที่วัดใหม่แล้วบอกหลวงปู่ ผ้าห่มที่ถวายเมื่อสามสี่เดือนก่อนที่หลวงปู่ช่วยเอามาห่มให้หน่อยหนูจะถ่ายรูป พอคราวที่แล้วลืมถ่ายรูป เดือนเมษานะหลวงปู่ท่านก็บอกไม่จำเป็นแกก็ขยันขยอ ขยันขยอหลวงปู่ปฏิเสธสามครั้งสุดท้ายก็ก็เดินออกไป ด้วยความไม่พอใจ พอพระถาก็เลยบอกถามบอกหลวงปู่ว่าเนี่ยหลวงปู่ก็ไม่พอใจนะที่หลวงปู่ไม่ยอมถ่ายรูปกับ พ่อผมของเขาหลวงปู่ท่านก็เลยบอกเนี่ยเขามีความความไม่พอใจเพราะใจเขา ไม่รู้จักพอคือถวายดีนะแต่ว่าถ้ายึดมั่นว่าเป็นของฉันของฉันเนี่ยแสดงว่าอาจจะได้บุญนะแต่ว่าธรรมะที่ไม่เจริญงอกงามเลยเพราะยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราถวายอะไรไปแล้วเนี่ยเราปล่อยวางถวายให้ท่านไปแล้วก็เป็นของท่านท่านจะฉันท่านจะห่มหรือไม่เป็นเรื่องของท่าน เราพอใจแล้วที่เราได้ถวาย ไม่เป็นต้องถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปเพื่ออะไร เพื่อไปอวด เพื่อไปโพสต์ว่าเนี่ยฉันถวายแล้วไปประกาศความดีของตนให้โลกรู้ ก็ยังมีความยึดมั่นในตัวกูนะ แต่หลายหลายคนในเวลาทำบุญเนี่ยมันอดไม่ได้นะจะถ่ายรูป นะเพื่อเพื่ออะไรเพื่อไปอวด การอวดนี่ก็เป็นการสนองตัวตนเป็นการ ปรนเปรอตัวตนอย่างหนึ่ง ก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูมากขึ้น ทำบุญไม่ดีทำบุญไม่เป็นนี่ตัวกูของกูนี่เพิ่มมากขึ้นนะ ก็อาจจะเรียกว่าได้บุญน้อย ส่วนทำนี่ไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราทำบุญเป็นนะเออมันช่วยลดความยึดมั่นในตัวกูของกูได้ ทำบุญแล้ว ของที่ถวาย เป็นของท่านไปแล้วไม่ใช่ของเราสลัด ออกไปจากใจได้เลย และขณะเดียวกันนะก็ไม่ ปรารถนาคำยกย่องสรรเสริญ ไม่คิดที่จะประกาศให้โลกรู้ ไม่จำเป็นต้องเขียนชื่อติดไว้ นะบนฝาผนัง หรือว่า ตามข้าวของเครื่องใช้ที่ถวายก็ได้ ชักฟินนี่เนี่ยก็ให้เงินเนี่ย หลายแสนล้านนะสร้างตึกสร้างอาคารต่างๆมากมายในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย ไม่มีตึกไหนที่ติดชื่อเขาเลย เพราะเขาทำแบบเงียบๆไม่มีใครรู้นะ เพิ่งมารู้เมื่อ สิบกว่าปีก่อนที่เขาจะตายนะแต่เขาทำมาสามสิบปีแบบเงียบๆเพราะเขาไม่ปรารถนาความเด่นความดังเรียกว่าเป็นคนที่ปล่อยวางมากจริงๆมีทรัพย์ก็ ก็บริจาคไม่ใช่เป็นของตนไม่เอามาเปิดเปิดตน แล้วก็ไม่ปรารถนาการยอมรับชื่อเสียงเกียรติยศ นะ อันนี้เรียกว่ามีธรรมะมากเลยทำบุญเยอะแล้วก็ถือว่าประพฤติธรรมเนี่ยน่ายกย่องมาทั้งที่เขาไม่ได้เป็นชาวพุทธ แต่ก็เป็นแบบอย่างชาวพุทธได้ดีนะ ของการทำบุญ แล้วก็มีธรรมะเพิ่มพูนขึ้นตามมาด้วย เพราะว่า เขา ไม่ปรารถนาความสุขจากการเสพ การบริโภค หรือว่าการมีชื่อเสียง แต่เขามีความสุขกับการทำงาน ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นและมีความสุขจากความสันโดษ มีความสุขที่ละเอียดประณีตมา หล่อเลี้ยงใจก็เลยไม่ต้องหวังพึ่งความสุขจากวัตถุจากการเสพการบริโภค เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าว่าเราวางใจถูกเนี่ย การทำบุญของเราเนี่ยมันจะทำให้ธรรมะในใจเราเพิ่มพูนมากขึ้นแล้วก็ไม่รอหวัง อานิสงส์จากพร ถ้าเรามีธรรมแล้วเนี่ยนะพรสี่ประการจะเกิดขึ้นกับเราหรือไม่ ไม่สำคัญเลย แม้อายุจะสั้นวันนั้นจะไม่ผ่องใสแต่จิตใจเบิกบาน เป็นไปได้ นั่นก็ให้เรานึกถึงธรรมเอาไว้ด้วยนะพวกผู้การทำบุญก็ขออนุโมทนานะที่พวกเราได้มาถวายสังฆทานในวันนี้ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นบุญนะแล้วก็สามารถอำนวยธรรมให้เกิดขึ้นกับเราแล้วเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าบุญ ที่เกิดขึ้นยังสามารถจะแผ่ อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปได้ ผู้ที่ล่วงลับตอนยามที่มีชีวิตอยู่เราอาจจะ ทำดีให้กับท่านไม่ไม่เต็มที่ไม่มากพอ หลายคนก็รู้สึก ไม่สบายใจรู้สึกผิดแต่ว่าก็แม้ท่านจากไปเราก็ยังทำอะไรให้กับท่านได้ด้วยการ ทำบุญ และเปลี่ยนบุญด้วยการด้วยการไปถวายทานและเปลี่ยนทานให้เป็นบุญแผ่ไปให้ แก่ท่านเพื่อประสบสุขในสัมปรายภพสังฆทานเนี่ยมันเป็นมันมีประโยชน์ทั้งกับผู้รับและผู้ให้รวมทั้งบุคคลที่สามคือผู้ที่ล่วงลับจึงเป็นบุญที่